โอเคครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะไปตกปลาด้วยนี่นะครับผมว้าวปลายาง เรียบร้อย <laughs> อุ้ย อุ้ยกัดกัดกัด เอ้ย กัดกัด โอเคครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะไปตกปลาด้วยนี่นะครับผมว้าวปลายางหรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกก็คือหนอนยางใช่ไหม อ่าก็อาจจะเป็นปลายางนะทุกคนนี่นี่ใสนะครับอันนี้จะเป็นสีใสนะครับจะมีอยู่สามสีนะครับทุกคนนะอันนี้คือเหยื่อฟรีอีกแล้ว
ใส
<laughs> ได้มากับเบ็ดเนี่ยคันนี้เลยนะครับ นี่และที่ผม
แต่เพิ่งหาเจอไง
หาใช่เพิ่งหาเจอนะครับทุกคนนะนี่ขนาดของมันก็จะประมาณสามเซนได้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยอ่ะนี่นะเดี๋ยวจะวัดให้ดูเลย นี่นะครับทุกคนสามเซนนะฮะ อ่าเอ้ยไม่ใช่สามเซนดิสามนิ้วดิ ประมาณแปดเซนน่ะ นะครับประมาณสามนิ้วนะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้ใส่เจ้าตัวเบ็ดหนึ่งโอนะครับนี่ อ่าใส่กับสีขาวนะครับผมเนี่ยจะเป็นขาวใสๆนิดนึงแล้วก็ใส่ตะกั่วด้วยนี่
คุณคุณ
ใช่ขุ่นๆนะครับอ่าเดี๋ยวดู action ดู action
ในนี่นะ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อจมนะผมก็ไม่เคยตีเหมือนกันนะทุกคน แบบเหยื่อจมแบบปลายางแบบอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวจมเหรอ
ใช่ เนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็น หางมันก็จะสั่นดิกๆเห็นปะเหมือนปลาซิวอ่ะ
ไหน
อ่ะดูดิใกล้ๆ ดูนะ เห็นปะ
เออ
โอ้กล้องเห็นในกล้องเห็นไหม
ก็น่าจะมั้ง
ดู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  ดึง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 เห็นปะ
เออ เหมือนว่ะ เหมือนปลาเลยอะ
เหมือนปลาไหม
ปลาว่ะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยก็ช้าๆใช่มีลุ้นนะครับมีลุ้นไอช็อตมากเลยสำหรับเหยื่อจมผมก็ไม่เคยตีเหมือนกันนะครับทุกคนนะก็เคยตีพิมพ์แต่ว่าพิมพ์มันต้องลอยแต่อันนี้คือเดี๋ยวเราจะตีจมนะครับทุกคนโอเคสำหรับใครที่อยากให้ผมลองใช้เหยื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะโอเค
อย่างนี้ ก็มีลุ้นนะ ส่งเหยื่อมาให้ก็ได้นะ
ฮะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปออกหมายกันดีกว่าทุกคนนะ Let's go โหทุกคนตอนนี้ก็ปลากำลังจิบใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับทุกคนนะเรามาลองตกกัน ปุดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ปุดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเต็มเลยครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมีตัวแล้วเนี่ย มีตัวครับทุกคนตรงนี้ โอ้ ก็สูบบอกวะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันจะกัดนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันจะกัดเลย ว่าแหละ มันมันมีตัวกัดเว้ย ดูดิ เหยื่อบักเลย อืม What? เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ย เชี่ยรถ เชี่ย กัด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 
อืม เห็นเห็น
เฮ้ยมันกัดจริงเมื่อกี้ ใช่ นี่ เรียบร้อย อืม
ได้ไหม
อีกแล้วเหรอหลุด What the fuck ปลาเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เขาหน่อยอ่ะ
อ๋อ เนี่ยไม่กัดแล้วอะไรวะ
อยู่เฉย
<laughs> ไปเป็นต้นเลยแค่ เมื่อกี้น่าจะเป็นปลาช่อนเล็กนะปลาช่อนจิ๋วอะปลาช่อนปัก
พ่อไป โน่นตรงนั้นปะ
ไป นี่บัวตกตัวนี่แน่เลย ตัวนี้แน่เลยอ่ะก็จะชามกัดดิเอาใหม่ดิ เห็นไปพอพอตกจริงๆแม่งไม่เอาอ่ะ What the fuck อ่า <laughs> ถ้าเป็นลอกเบสนะบอกเลยมีฟู่ โอ้โห
แน่นเปียบ
<laughs> เกือบเกือบเข้าขาดิตกยานี่มันต้องใจเย็นเลยตึง ตึงตึงตึง ตึง What? What the อืม <laughs> อะไรวะ อะไรวะ แดกกูหน่อยก็ได้เหอะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คือวันที่สองของการตีปลาย่างเอ้ยปลาย่าง ปลาปลายางนะครับทุกคนนะว้าวแล้วในวันที่สองเนี่ยเราจะใช้รอกเบสนะครับในการตีนะครับทุกคนซึ่งผมไปฝึกวิชามาแล้วเว้ยเมื่อกี้เออวิชาจาก YouTube <laughs> เอออาจารย์ YouTube เต็มเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตกยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าผมจะตกยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองหมายแถวบ้านก่อนนะครับไป let's go เอื้อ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 มาเดี๋ยวนะเดฟจะมาลองเทคนิคอุ้ย มีนั่นน่ะมีตัวด้วย อะไร ใครโอ้โห ชัดเลย นี่เทคนิค นาเดฟ นาเดฟนาเดฟลองซื้อๆครับเอาแล้วเดินไปทำไมนั่นน่ะมันแตกเลยเอ้าปลายางป่วย ปลายางป่วย หมายนี้เงียบกว่าตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวไปตีตรงนู้นดีกว่า นั่นแหละ ช้าๆครับผม เอ้ยเอ้ยติด กัดฉันหน่อยสิ เรียบร้อย ไม่รู้สึกมันจะกัดได้ทุกคนเมื่อกี้ โอ้ย เมื่อกี้มันจะกัดเลยฮะ หืมหืมหืม เหมือนจะมีปฏิกิริยาว่ะทุกคน แต่ว่า อะไรวะ ไม่โดน โอ้รู้แล้ว ปฏิกิริยาอันนี้นี่เอง ปลาใบครับทุกคน <laughs> อืมปลาใบแดกซะละเรามาหมายหมายหลอนนะครับทุกคน มาเดี๋ยวมาลองตกหมายหลอนกันก่อนชอบผุดแบบตุ่มต่ำตุ่มต่ำอ่ะแต่ว่าไม่เคยได้จะได้สักตัวเลยส่วนมากจะเป็นปลาปลาขอน้อยอ่ะทุกคน จัดทรงดีๆไม่ให้มันเกาะสะเบอะ ลมลมอย่างแรงอ่ะ อุ้ย อุ้ยกัดกัดกัด เชย กัดกัด บายหลุด เมื่อกี้ไม่ได้ส่งสายด้วย โอ้โห ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ โอ้โหเมื่อกี้กัดครับทุกคนเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีปลายางดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นสีเขียวนะคือปลายางรุ่นนี้เนี่ยเออมันเป็นปลายางฟรีแล้วแบบโคตรเหนียวอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีเขียวนะครับผมเผื่อมันจะหมานนะครับเผื่อปลามันมองไม่เห็น โอเค ได้ละ มาทดสอบกัน อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ ย่า what the fuck โอ้หางขาดเลยหางขาดเลยทุกคนสีเขียว โอ้ ให้ตายเถอะอุ้ยปลาตาย อุ้ย น่าจะเป็นเพราะว่าควายลงนะครับแล้วก็น้ำก็เลย ขุ่น เน่าเลยทีนี้ว้าวุ่น